อร่อยหวานหอม
พบกับครูกี้พาจ้วด
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการครูกี้พาจ้วดนี่นะครับ วันนี้ครับก็จะพามาชมสวนมะนาวนะครับ ที่โรงเรียนบ้านสระบัวอำเภอปทุมรัตต์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้ก็จะมาเก็บลูกมะนาวแล้วก็พาชมสวนนะครับ เก็บไปทำน้ำมะนาวน้ำผึ้งนะครับ เราจะพามาชมกันนะครับ นี่แหละครับคือสวนมะนาวของโรงเรียนบ้านสระบัวนะครับ นี่ก็คือลูกมะนาวที่เราจะนำไปทำมะนาวน้ำผึ้งนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมสวนนะครับ เราปลูกขึ้นมานะครับ ลูกมะนาวของเราก็สามารถนำไปทำมะนาวน้ำผึ้งได้นะครับ วันนี้เราจะจำหน่ายก็คือขายให้ชาวบ้านแล้วก็คณะครูของเรานะครับ เวลาใครมีออเดอร์มาสั่งไว้พวกเราก็จะเก็บขายนะครับ แต่วันนี้เราก็จะเอามะนาวพวกนี้ไปทำน้ำมะนาวน้ำผึ้งนะครับ เอานะครับ ต่อไปเราจะพาไปดูวิธีการทำน้ำมะนาวน้ำผึ้งนะครับ ที่โรงเรียนบ้านสระบัวที่เราทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ คือน้ำมะนาวน้ำผึ้งนะครับ โดยสูตรคุณครูพี่หล่อสุดเท่นะครับ ไปชมกันครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ยินดีนะคะที่ คุณครูกี้ได้มาถ่ายทำในวันนี้นะคะ วันนี้ก็จะสาธิตในเรื่องของการทำ น้ำมะนาวสดน้ำผึ้งนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ทุกอย่างนะคะเป็นของโรงเรียนบ้านสระบัวนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวมะนาวที่เราเก็บมาแล้วนะคะแล้วก็มาล้างให้สะอาดนะล้าง 3-4 น้ำให้สะอาดนะคะแล้วก็มาผ่านะคะมาผ่ามะนาว
นี่คือขั้นตอนแรกใช่ไหมครับ
ค่ะขั้นตอนแรกนะคะมาผ่ามะนาวนะคะผ่ามะนาวเป็นแบบนี้นะคะ พอผ่าเสร็จแล้วนะคะ
ขั้นตอนที่สอง
ขั้นตอนที่สองมีทีมงานคณะคุณครูโรงเรียนบ้านสระบัวคุณครูวิไลรัตน์คงวรคุณครูเปิ้ลนะคะก็มาช่วยวันนี้เราทำกิจกรรมแบบสดมากเลยเพราะว่าอะไรไม่ต้องใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะอันนี้ใช้พลังงานจากมนุษย์เราเนี่ยค่ะพลังงานจากคุณครูเปิ้ลตอนนี้ก็บีบเห็นไหมได้น้ำเยอะเลยนะคะ ขั้นตอนในการทำอันนี้เป็นเบื้องต้นเฉยๆนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะมีลูกเล็กลูกใหญ่ลูก ดีมันก็จะมีน้ำออกมาเป็นน้ำมะนาวที่สะอาด ไม่มี คือกรองเสร็จแล้ว เราตวงด้วยติ๊กเกอร์ค่ะ นะ นี่คือน้ำมะนาวค่ะขั้นตอนต่อไปก็คือต้อง ต้มน้ำตาลนะคะเพื่อที่จะให้เกิดความหวานนะคะน้ำตาลไป กิโลครึ่ง ก็คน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 จนได้ที่นะคะ
ประมาณกี่นาทีครับ
น้ำเดือดประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะก็น้ำก็จะเดือดนะคะพอเดือดเสร็จแล้วก็ให้มันเดือดอีกต่ออีกประมาณ5
ครึ่งชั่วโมง
นาที เอามากรองด้วยผ้าขาวบางบิดหมาดนะคะ
อืม อืม
เพื่อที่จะ กรองเอาฝุ่นออกนะบางทีเรามองไม่เห็นว่ามันมีฝุ่นมีมดขึ้นหรือเปล่านะคะ เราก็จะกรอง เราก็จะได้ น้ำไอโอดีนนะคะประมาณ1 ช้อนแล้วกัน เนี่ย1 ช้อนนะคะใส่ลงไป นี่
อืม
แล้วก็เทลงไปค่ะ
สำเร็จ เทลงเลยใช่ไหมครับ
เทลงไปเลยค่ะเทลงไปเลย เราก็จะได้ น้ำมะนาวประมาณนี้นะคะ รู้สึกว่าจะเข้มข้นไป <laughs> อย่าพึ่งเอาลงหมด พอเราได้ตรงนี้เสร็จเราก็คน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 
ชิมเลยไหมครับ
ตักไปชิมเลยค่ะชิมรสชาติเป็นแบบไหนจำเอาไว้นะ
ส่วนตามที่ยังต้มไก่วะคือต้มไก่วะ อืม
เปรี้ยวพอยัง
พอดีแล้วครับ
พอดีแล้วถ้าพอดีแล้วก็แสดงว่าที่เหลือเราไม่ใส่ลงไปอีก
โซฟา
ต่อไปขั้นตอนต่อไปก็ใส่น้ำผึ้ง
เจียวเจียวเจียว ขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนอะไรครับ
ขั้นตอนผสมนี่แหละค่ะ
ผสมน้ำผึ้งใช่ไหมครับอ๋อ
ขั้นตอนที่ผสมน้ำผึ้งนะน้ำผึ้งก็ใส่ประมาณ กระบวยหนึ่งเพื่อให้มันมีกลิ่นหอมอันนี้น้ำผึ้งเดือน
ว้าว
5นะคะ
เดือนห้า
น้ำผึ้งเดือน 5
เอา มีเดือนหกไหมครับ
น้ำผึ้งเดือน 6มันจะ ดอกไม้มันจะไม่ค่อยมีค่ะเดือน
อ๋อ
5ดอกไม้มีเยอะ
น้ำผึ้งเดือนห้า
ต้องเป็นน้ำผึ้งเดือน 5เห็นไหมนี่
นะแล้ว
เห็นไหมนี่เห็นไหม
คนใช่ไหมครับ
คนค่ะคนคนคนให้เข้าที่เลยจนเขาเข้า
คน ฝ่ายชิมฝ่ายชิมอย่างเดียว
รสชาติเป็นยังไงคุณครูกี้ลองเทสดูค่ะ
อ่ะ จะลองชิมนะครับ
ลุ้นลุ้นลุ้น
ขึ้นสูงๆลงช้าๆได้เวลาหลายๆ
อืมอือ โอ้โหดูเสียงซดก่อน
ข้าวก็ต้มไก่ แซ่บหลายครับแซ่บหลาย
แซ่บหลายนะสูตรของพี่หล่อสุดเท่เดแน่นอน
อร่อยอร่อยอร่อย มีแห้งมีแห้ง
ตอนต่อไปเป็น
อันนี้ขั้นตอนอะไรครับ
ขั้นตอนที่6นะคะสุดท้ายเลยสุดท้ายเลยค่ะ
สุดท้ายแล้วไหม อันนี้ขั้นตอนที่6นะครับเอาใส่ขวดนะครับเอาน้ำใส่ขวด
ใส่ขวดนะคะเราก็จะเอาใส่ขวด ในปริมาณที่เหมาะสม
แล้วก็ปิดฝาใช่ไหมครับ
แล้วก็ปิดฝาเลยค่ะ
ปิดฝา
เห็นไหมนี่ทำไม่ยากเลยค่ะ
เรียบร้อยครับเสร็จแล้วครับเนี่ย
เสร็จแล้วนี่เห็นไหม
ไม่ยากนะครับ น้ำมะนาวน้ำผึ้งนะครับ
เสร็จแล้ว
แล้วก็เอาไป
แช่
แช่ให้มันเย็นนะครับ
พรุ่งนี้เช้าก็
ถ้ามันเย็นก็จะอร่อยเลยนะครับตัวนี้
ถ้าไม่เย็นก็ใส่น้ำแข็งเลยค่ะ
ไม่ยากครับเนี่ยขั้นตอนการทำนะครับ
ทำง่ายๆ
ก็สามารถไปทำอยู่ที่บ้านได้นะครับ นี้ก็เรามาสาธิตกันง่ายๆนะครับวิธีการทำน้ำมะนาวน้ำผึ้งนะครับ สูตรคุณครูหล่อสุดเท่นะครับมะนาวมาจากโรงเรียนบ้านสระบัวนะครับ ที่เราทำขึ้นมาให้ผู้ชมได้ดูนะครับ เรียบร้อยนะครับอันนี้ขั้นตอนที่6คือเอามาใส่ ขวดเพื่อที่จะเอาไปจำหน่ายนะครับหรือ เอาไปขายนะครับ
ตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่ง
ก็ ใคร สนใจนะครับก็ สั่งซื้อได้นะครับ ที่โรงเรียนบ้านสระบัวนะครับอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับสูตรนี้มาได้มาจากคุณครูหล่อสุดเท่นะครับเป็นคน ทำขึ้นมานะครับแล้วก็จะเอา นำสูตรนี้ ไปสอนนักเรียนต่อไปนะครับในวิชาการงานอาชีพนะครับ
มันจะก่อได้ประมาณ40 ขวดครั้งเดียวได้ โดยประมาณนะคะ
เอาละครับเป็นนั้นว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับวิธีการทำมะนาวน้ำผึ้งนะครับสูตรคุณครูหล่อสุดเท่นะครับวันนี้ก็ได้มาชมวิธีการทำนะครับขั้นตอนแต่ขั้นตอนถือว่า ง่ายครับทำได้ง่ายครับก็ไปทำที่บ้านได้นะครับแล้วก็สูตรนี้ก็จะเอาไปนำไปสอนในวิชาการงานด้วยนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ของโรงเรียนบ้านสระบัวนะครับนะไอ้ลูกมะนาวก็ได้มาจากโรงเรียนบ้านสระบัวนะครับตัวนี้ แล้วก็ครูหล่อก็เอา มาทำเป็นสูตร น้ำมะนาวน้ำผึ้งนะครับง่ายๆนะครับก็อันนี้ก็ได้มาเยี่ยมชมสูตรอยู่ที่บ้านคุณครูหล่อนะครับวันนี้ เป็นไงบ้างครับไอ้กับการทำ ไอ้มะนาวน้ำผึ้งนะครับ
ค่ะก็เป็นเรื่องที่ ท้าทายเหมือนกันนะตอนบีบน้ำมะนาวแต่ยากที่ขั้นตอนนั้น
ยากตอนไหนครับ
ยากตอนที่แบบมะนาวลูกเล็กลูกใหญ่ไม่เท่ากันทีนี้
อืม
ความแก่ความอ่อนไม่เท่ากัน ใช้เครื่องบีบไม่ได้ถ้าเครื่องบีบนะ
อืม
เปลือกมะนาวน้ำเปลือกมันจะออกมันจะขมเราต้องใช้ช้อนทำค่อยๆทำกว่าจะเสร็จ อันนี้ก็ต้องขอบคุณครูกี้มากที่มาเยี่ยมชม
ครับผม
ใครสนใจ น้ำมะนาวน้ำผึ้งของพี่หล่อสุดเท่นี้ก็ สั่งซื้อได้นะคะทาง Facebook ของพี่หล่อสุดเท่หรือ Facebook ของโรงเรียนบ้านสะบัวหรือ ช่องของครูกี้พาจวด
คุณครูจี้พาจ้ว
คุณครูกี้พาจวดนะคะ ก็จะได้รับออเดอร์นั้นไปนะคะวันนี้เราก็ ให้ครูกี้ลองชิมดูว่าฝีมือที่ทำไปเมื่อกี้มันอร่อยขนาดไหนนะคะเอา
ชิมนะครับนี่ตำจอก ว้าว อร่อยครับ เป็นไม่หวานมากครับไม่หวานมากแล้วพอดีกลมกล่อมมากนะครับ สูตรนี้ทำง่ายๆนะครับ เอาละครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณครูหล่อที่ให้ความรู้ ในวิธีการทำมะนาวน้ำผึ้งนะครับ ก็คือเอาจากโรงเรียนมาสดๆร้อนๆเลยครับลูกมะนาวแล้วเอามา แปรผลมาเป็น ผลิตภัณฑ์ของน้ำมะนาวน้ำผึ้งนะครับอันนี้ก็ ฝากอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่องครูกี้พาจ้วดนะครับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับครูกี้พาจ้วด